กราบสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ผมเป็นวันหยุดนะครับของใครหลายคนนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ มาให้ชมกันนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ วันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ แล้วก็จะมีเหนือดวงนะครับ แล้วก็จะมีอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปดนะครับ ก็จะมีเหรียญเจริญพรบนนะครับ มีเบี้ยแก้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ นี่ครับ เป็นตะกรุดนะครับ ต่อเก้ารอบนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดสอรอนะครับ ว่าด้วยตะกรุดแล้วนะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดีในเรื่องแคล้วคลาดนะครับ ปลอดภัยนะครับ คงกระพันนะครับ ป้องกันภัยอันตรายนะครับ รวมทั้งเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายโชคลาภนะครับ พลิกชะตาชีวิตเลื่อนยศนะครับ จากร้ายกลายเป็นดีนะครับ นี่ครับ ผมมีแบ่งอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ อุดด้วยมวลมวลสารนะครับ มีแร่เหล็กไหลนะครับ มีขี้ผึ้งนะครับ มีมวลสารของหลวงปู่นะครับ จารด้วยมือนะครับ เป็นที่สร้างธรรมะที่สร้างที่ธรรมอุทยานนะครับ นี่ครับ มีมวลสารครับจัดเต็มนะครับ ต่อโค้ดสอรอนะครับ ตะกรุดต่อเก้ารอบนะครับ ส่องไม่ค่อยเห็นนี่ครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ครับ มีแร่เหล็กไหลนะครับ อยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ จารด้วยมือนะครับ นี่ครับผม สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นเบี้ยแก้นะครับนี่ครับ เบี้ยแก้หลวงปู่นะครับ ศิลานะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ มวลสารเหมือนกันนะครับ นี่ครับ จัดเต็มนะครับ ฝังด้วยตะกรุดเหมือนกันนะครับผม สนใจก็สอบถามมันเข้ามา เหรียญเจริญพรบนนะครับ ผมมีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ มีอยู่หนึ่งเหรียญก็สนใจก็ทักเข้ามานะครับ นี่ครับ เจริญพร เลขหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับ เอ้ย โทษที หนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับ นี่ครับ เจริญพรบนหลังเรียบนะครับ นี่ครับ หลังเรียบ สนใจรุ่นไหนนะครับ เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ไม่เช่าไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาถามกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปดนะครับผม มีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อชนวนต่อเก้ารอบนะครับ ทองแดง ทองแดงผิวรุ้งนะครับ นี่ครับ คู่นี้คือทองแดงผิวรุ้งนะครับ ส่วนคู่ส่วนเหรียญนี้นะครับ คือชนวนต่อเก้ารอบนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ชนวนต่อเก้ารอบนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นรูปเสือนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อนวะ เนื้อเงินนะครับ เนื้อตะกั่ว เนื้อเงินน้ำเลิกนะครับ ก็สนใจก็ทักสอบถามเข้ามา มีทุกรายการนะครับผม นี่ก็เป็นไฮไลท์นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับกำลังมาแรงนะครับ เหรียญเหนือดวงนะครับ ใครได้บูชานะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ขอได้ดังใจฝันนะครับ ครับ คนที่บูชาไปจะรู้นะครับ ศิษย์หลวงปู่นะครับ ต้องมีอย่างละหนึ่งองค์นะครับ นี่ผมมีอยู่หนึ่งองค์นะครับ นี่ครับ ผิวสวยๆ ผมส่องให้ดู นี่ครับ ต่อโค้ดคำว่าสลนะครับ นี่ครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ สำหรับเหนือดวงนะครับ อ๋อ นี่ครับผม กล่องนี้นะครับ ให้ทายครับว่าเป็นกล่องอะไรนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ไฮไลท์อีกนะครับ เป็นผ้ายันนะครับ หกภาคนะครับ ผ้ายันหกภาค นี่นะครับ ผ้ายันหลวงปู่นะครับ นี่นะครับ เป็นยันต่างๆนะครับ ของหลวงปู่นะครับ ผ้ายันหกภาค มีหกผืนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ นี่ครับ จะเป็นยันต่างๆนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ โดยหลวงปู่นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ศิลาปลุกเสกเลยนะครับ มีหกผืน ใครสนใจนะครับ ทักเข้ามา ทักเข้ามาเลยนะครับหกผืนนี้นะครับราคา ราคาก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับนี่ครับเลข number นะครับมีศูนย์สี่แปดเจ็ดนะครับ ศูนย์สี่แปดเจ็ด ทักเข้ามาได้เลย ก็สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับก็ ผมจะทิ้งเบอร์นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊กนะครับไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับออกข้างนอกนะครับใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ก็วันนี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ